สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมาฝึกทำเลขนะคะ
อืม
การทดสอบว่าสามหารลงตัวหรือไม่ ตอบ ก็คือวิธีทำให้นำเลขโดดในแต่ละหลักมารวมกัน แล้วดูว่าตัวเลขสุดท้ายหารด้วยสามลงตัว หรือไม่ ถ้าหารด้วยสามลงตัว ตัวเลขสุดท้ายจะเป็นศูนย์ สาม หก หรือเก้าค่ะ
อืม
จงทดสอบว่า สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยเก้าสิบสาม ล้าน เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อยสิบเจ็ด หารด้วยสามลงตัวหรือไม่ ขั้นตอนที่หนึ่ง นำเลขโดดแต่ละหลักมาบวกกันเป็นคู่ๆ และนำมาบวกกันเป็นคู่อีกรอบ และนำมาบวกกันอีก นำมาบวกกันอีก ผลลัพธ์ก็คือ ห้าสิบสี่ ค่ะ ห้าอยู่ในหลักสิบ สี่อยู่ในหลักหน่วยนะคะ เท่ากับ ห้า ห้าอยู่ในหลักสิบ บวกกับสี่ เพราะเราต้องการหนึ่ง แค่หนึ่งหลักค่ะ เท่ากับ เก้า นะคะ ซึ่ง การหารสามก็คือ ต้องการตัวเลข ศูนย์ สาม หก เก้า ค่ะ ซึ่งคำตอบของเราคือ เก้า นะคะ ก็ ก็เลยหารสามได้นะคะ สรุป สรุปก็คือ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยเก้าสิบสามล้าน เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อยสิบเจ็ด หารด้วยสามลงตัวนะคะ บ๊ายบายค่ะ